กลับมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ กับวิชา GED Science นะครับ ใน part ต่อไปเนาะจะเป็น part ที่เวลาใครได้ยินชื่อ part นี้ปุ๊บอะจะขนลุกขนพองทุกทีเลยนะครับ เพราะว่ามันคือ part Mathematics in Science นั่นเอง Mathematics in Science โอ้โห จะสอบ Math ทั้งทีต้องมี Science อีกเหรอ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะทีนี้ครับทำไมเนาะทำไมบางคนสงสัยอีกแล้วทำไมต้องมี Mathematics in Science นะครับ ลองนึกย้อนกลับไปนะครับ ตอนที่เราทำเรื่องของ Scientific Method จะพบว่ามันมีการใช้ตารางใช่ไหม ซึ่งหลาย ๆ ครั้งการทดลองของเราจะต้องมีกราฟ มีแผนภาพแผนภูมิต่าง ๆ ซึ่งก็ต้องประกอบไปด้วยตัวเลขทั้งนั้นเลย ดังนั้นครับ การคำนวณก็จะเกิดขึ้นครับว่าข้อมูลของเราเวลาเราจะวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยสามารถวิเคราะห์นอกจากเป็นข้อความแล้วที่เราเขียน conclusion ใช่ไหมก็ยังเป็นวิเคราะห์ข้อมูลแบบเป็นตัวเลขก็ได้เหมือนกันเนาะ ซึ่งพี่ครับก็จะเลือกเฉพาะบางอันที่สำคัญและมีการออกมาใน GED Ready GED Science นะครับมาเพื่อให้เราฝึกเนาะว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ เรื่องที่ 4 เรื่องที่พี่เลือกพูดมานั้นมีอะไรบ้าง อันแรกเราจะเรียกว่า mean หรือว่า average นั่นเองนะครับ mean หรือ average ก็คือค่าที่อยู่เป็นตัวแทนของข้อมูลนะครับ the average value from the data set นะครับ ค่าที่ 2 ครับ เราจะเรียกว่า median median คือค่าอยู่ตรงกลางเนาะ the middle value of the data set นะครับ ค่าที่ 3 คือ mode คือค่าที่ออกมาบ่อยๆ นั่นแหละ ก็คือ the most frequent value ค่าที่ 4 ครับ เรียกว่า range เหลือคือค่าระยะ ระยะหาได้จากความแตกต่างเนาะ maximum and minimum โอเค ได้ยินแค่ชื่อก็บางคนเริ่มกลัวแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ว่าแต่ละค่านั้นหามาได้อย่างไรนะครับ มาดูค่าที่แรกกันก่อนเลย ค่า mean ครับ ตัวนี้แบบบ่อยมาก เจอบ่อยมากนะครับ ค่า mean ก็คือค่าอะไรเนาะ คือ average of all value in the data set เนาะ ค่าที่เป็นตัวแทนข้อมูลครับ บางทีเราต้องเจอข้อมูลจำนวนมากเลย มีแบบเป็นร้อยเป็นพัน แต่ต้องหาตัวแทนแค่ 1 ตัวเท่านั้นน่ะ จะทำยังไง หาตัวแทนแค่ 1 ตัวเท่านั้นจะทำยังไง ก็มีการใช้ค่า mean ครับ หรือการหา average นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยคำถามถัดมา มันหายังไง หายังไงกันแน่เนาะ ค่า mean ครับ หาได้จากการ adding all number ครับ เอามาบวกกันให้หมด adding คือการบวกกันใช่ไหม summation of all number เนาะ then divide by the number of entry เนาะ ก็คือการหารด้วยจำนวนข้อมูล อ่ะ ถ้าพูดเป็นปากเปล่าเป็นคำอย่างเงี้ย มันจะงงนะ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันนะครับ สมมุติว่าตัวอย่างของเรานะครับ อ่ะ ก็คือเป็นตัวเลขชุดนี้ครับ 24 75 62 84 99 และ 102 พี่อยากหาค่าเป็นตัวแทนมากเลยของข้อมูลชุดนี้ทำยังไงดีนะ อ่ะ จากตัวสีแดงที่เราเห็นกันข้างบนเนาะเขาบอกว่าให้เอามา adding คือการบวกกัน ก็บวกกันไปเลยครับ บวกกันให้หมดนะครับ บวกกันให้หมดเลย มันได้ 446 นะครับ และทำการหารด้วย number of entry ก็คือจำนวนข้อมูลครับจำนวนมีกี่ตัวก็มี 1 2 3 4 5 และ 6 มี 6 ตัวก็หารด้วย 6 คำตอบที่ได้ครับ 74.33 เป็นต้น แค่นี้เองครับ ได้แล้วครับค่า mean นะครับ เห็นไหมว่าหาได้ง่ายมากเลย แค่เอามาบวกกันให้หมด และหารด้วยจำนวนข้อมูลที่มีนะครับ ทีนี้ โอเค พี่ก็เลยมี practice ครับ 3 ข้อไม่ลองทำดูนะครับ จงหาค่า mean จากข้อมูลทั้ง 3 ชุดนี้นะครับก็คือแสดงว่าต้องหา 3 ข้อใช่ไหมข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 นะครับ เดี๋ยวพี่จะให้เวลา 2 นาทีนะครับ ดูกันซิว่าจะได้คำตอบเหมือนกับพี่ไหมนะครับ เป็นไงกันบ้าง หากันได้ไหม ค่า mean ไม่ยากเลยนะครับก็คือการเอาค่าทุกอันมาบวกกัน และหารด้วยจำนวนข้อมูลเนาะ โอเค หากันได้เสร็จหมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรามาลองเช็คคำตอบกับพี่กันนะครับ ว่าจะได้เหมือนกันไหมเนาะ ข้อที่ 1 นะครับ ตอบว่า 5.43 หายังไง หายังไงก็คือให้เราเอา1บวก7บวก8นะครับ1บวก7บวก8บวก6บวก4บวก2บวก10เนาะข้างบนเนี้ยทั้งหมดเอามาบวกกัน และหารด้วยจำนวนข้อมูลจำนวนมีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 และ 7 มี 7 ตัวครับ 38 หาร 7 ได้ 5.43 เหมือนกันไหมโอเค เรามาดูต่อไปนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ 12 24 42 55 และ 26 ครับ บวกกันให้หมดนะฮะก็คือ 156 มีกี่ข้อมูล 1 2 3 4 และ 5 มี 5 ตัวหาร 5 ครับ ก็ได้คำตอบออกมาเป็น 31.2 นั่นเองนะครับ ข้อสุดท้ายครับ บวกเหมือนเดิมปึ้ม 440 ครับ ข้อมูลมีกี่ตัว 1 2 3 และ 4 4 ตัวก็คือได้ 110โอเค เป็นไงครับ หลักการก็คือมีเท่านี้เลยครับ การหาค่า mean หรือ average ไม่ยากเลยใช่ไหม แค่เอามาบวกกันให้หมด แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องต่อไปกันเลยนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ เราจะเรียกว่า median median แปลว่าอะไร ก็คือ the most middle value ครับ the most middle value แปลว่าค่าอยู่ตรงกลางที่สุด กลางที่สุด ทำยังไงดี ข้อนี้ดีตรงที่ว่าบางครั้งก็ไม่ต้องคิดเลขนะครับ เอ๊ะ ยังไงมีการทำเลขไม่ต้องคิดเลขด้วยลองมาดูกันนะครับ การหา median ทำยังไงเนาะเขาบอกว่า median can be done by organizing number เนาะ in increasing order then select the most middle one เรามาดูข้อที่ 1 กันก่อนเนาะ เรามาดูข้อ 1 กันก่อน find the median of 18 7 50 36 และ 21 อ่ะกฎข้อที่ 1เขาบอกว่าก็คือบอกว่าต้อง organize จากน้อยไปมากเนาะ หรือบางคนจะเรียงจากมากไปน้อยก็ไม่มีปัญหาครับ อ่ะ เรียงหน่อยซิปึ๊บ โอเค พี่เรียงให้แล้วว่าค่านี้เรียงจากน้อยไปมากเรียบร้อยแล้วครับ 78 21 36 และ 50 และเขาบอกว่าให้เลือกตัวที่อยู่ตรงกลางที่สุด กลางที่สุดอยู่ตรงไหน นี่ไง จบครับ 21 ครับ ตอบว่า 21 แค่เรียงและเลือกตัวที่อยู่ตรงกลางที่สุดนะครับ นี่คือการหาค่า median แบบที่ 1 นะครับอ่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้พูดว่าแบบที่ 1 แสดงว่ามี 2 แบบ ใช่ครับ มี 2 แบบครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะต้องมีการคิดเลขนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าแบบที่2อ่ะมันจะมาเมื่อไหร่เนาะ แบบที่ 2 ครับ จะมาก็ต่อเมื่อมีตัวเลขตรงกลางอ่ะ2ตัว ถ้ามีตัวเลขตรงกลาง 2 ตัวอย่างเงี้ย มันต้องมีการเอามาบวกกันแล้วหาร 2 เอ๊ะ ยังไง ดูกันนะครับ ตัวอย่างที่ 2 find the median of แล้วก็มีตัวเลขเหล่านี้เนาะ 21 36 78 84 96 99 อ่ะ พี่เรียงมาให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ค่าตรงกลางที่สุดอยู่ตรงไหน ดูซิ ดูซิ ดูซิอ่ะ จะพบว่าค่าตรงกลางอ่ะ มันควรจะอยู่ตรงกลางระหว่าง 78 กับ 84 ใช่ไหม มันโดน 2 ตัวเนี้ยมันห้อมล้อมไว้อยู่เนาะ แต่ณตอนนี้ครับค่ากลางเรามี 2 ค่า คือ 78 กับ 84 แต่ median น่ะต้องตอบเป็นค่าเดียวเท่านั้น เอ๊ะ เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยทำยังไง อ่ะเขาบอกว่าถ้าเจอค่ากลางเป็น 2 ค่าเนาะ ให้เอามาบวกกันหาร 2 ครับ ก็คือเอา 78 บวก 84 หาร 2 ได้ 81 ให้ตอบว่า 81 นะครับ เห็นไหม ก็จะพบว่าถ้าเราเรียงแล้วตรงกลางอ่ะมีค่าอยู่ตรงกลางแน่ๆเลย ก็เลือกไปเลยครับ ตอบไปเลย แต่ถ้าตรงกลางมีค่า 2 ค่าที่มันเป็นกลางจริงๆอ่ะยังไงยังไงก็ต้องเหลือ 2 ค่า ให้เอามาบวกกันหาร 2 นั่นเองครับ โอเค เห็นไหมว่าไม่ยากเลยนะครับ ค่า median ค่าอยู่ตรงกลางที่สุดเนาะ โอเค เดี๋ยวถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำ practice กันว่า เราจะหาค่า median จากข้อมูลเหล่านี้ได้อย่างไรเนาะ เหมือนเดิมครับ ที่มีตัวอย่างมาให้ มีโจทย์ให้เนาะ 3 ข้อ ข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 อยากให้เราลองทำดูนะครับ เหมือนเดิม ให้เวลาคนละ 2 นาทีนะครับ ในการหาคำตอบนะครับ โอเค ลองดูกันเลย กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ median เนาะเมื่อกี้เราค้างกันที่ median ใช่ไหม โอเคเป็นไงครับหากันได้ไหมหา median เจอไหม อย่างข้อที่1เนาะดูซิ มีใครตอบ8ไหมครับ มีใครตอบ8ไหมเพราะ8ตรงกลาง ถ้าใครตอบ8อ่ะต้องดูใหม่เนาะเพราะว่าอะไรอย่าลืมนะ median ต้องมีการเรียงเลขก่อนนะถ้าเราเรียงเลขเสร็จแล้วอ่ะค่าที่ได้จะเป็น1 2 4 8และ10คำตอบข้อนี้ คือ4นะ และอย่าลืมนะครับใครที่พลาดไปไม่เป็นไรครับอาจจะหยุดไปก่อนแล้วก็นั่งแกล้งตัวเองให้เรียบร้อยก่อนแล้วกลับมาดูใหม่ก็ได้นะครับ ข้อที่2นะครับโอเคทีนี้ข้อที่2เนาะมันยังไม่เรียงให้เลยนี่เรียงใหม่เป็น5 12 24 56 77ค่าตรงกลางที่สุดก็คือ24ถูกต้องนะครับใครตอบ24ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับและสุดท้ายครับข้อที่3มี4ตัวเรียงใหม่ก่อนนะครับมาเรียงไม้ยังเรียงใหม่ 4 36 62 และ 75 โอเค ค่ากลางอยู่ตรงไหนครับ อุ้ยรอบนี้ค่ากลางอ่ะมันอยู่ตรงกลางเลยอ่ะระหว่าง 36 กับ 42 36 กับ 62 เนาะขออภัยนะครับเมื่อกี้ ทีนี้ต้องทำยังไงครับจำได้ไหมถ้าเจอค่ากลาง 2 ค่า แต่เรามันทำไม่ได้ต้องหาให้เหลือค่าเดียวให้ได้ บางคนจำได้เนาะเอามาบวกกันหาร2เนาะสิ่งที่ได้มาก็คือ 49 เนาะ36 บวก 62 หาร 2 ก็คือจะได้ 49 นั่นเองนะครับโอเค เห็นไหมว่าไม่ยากเลยแต่ข้อควรระวังครับ ข้อเดียวก็คือการหา median จะต้องเรียงเลขก่อนนะ ขอร้องเรียงก่อนนะครับ บางคนไม่เรียงแล้วตอบเลยมันจะผิดเนาะข้อนี้มันไม่ค่อยยากเลยนะครับโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยเนาะจะเรียกว่าโหมดนะครับ ตัวโหมดนะครับก็คือค่าที่เป็น the frequent value นะครับ the frequent value ก็คืออะไรค่าที่มันซ้ำกันมากที่สุดเนาะโผล่ออกมาบ่อยที่สุดเลยก็เลือกค่านั้นครับ ยังไงเนาะเรามาดูกันตัวอย่าง ข้อที่1ก็บอกว่าจงหาโหมดของตัวเลขชุดนี้เนาะ คำตอบข้อนี้เขาบอกว่าโหมดเท่ากับ1ทำไมโหมดเท่ากับ1เพราะว่าดูตัวเลขครับเลข1มันมีกี่ตัว1 2และ3มีทั้ง3ตัวมันซ้ำ โหมดคือการหาตัวที่ซ้ำกันมากที่สุดครับแล้วเอามาตอบเลย ไม่ต้องคำนวณอะไรทั้งสิ้นเลยครับหาตัวที่ซ้ำที่สุดบางคนต้องคำนวณเนาะนับเลขในใจไง1 2 3 4 5นะครับตอบ1ครับอันนี้ เรามาดูข้อที่2กันครับ ข้อนี้เขาบอกจงหาโหมดเหมือนกันใช่ไหมแต่ตอนนี้เห็นคำตอบไหมครับเขาบอกว่า โหมดตอนนี้เท่ากับ5และ9เอ๊ะ โหมดมี2ค่าได้ด้วยไหมได้ครับโหมดมี2ค่า3ค่า4ค่า5ค่าได้ครับถ้ามันซ้ำเท่ากัน ซ้ำเท่ากันเป็นยังไงดูซิข้อมูลของเรา5มีกี่ตัวครับ1และ2 5มี2ตัวใช่ไหมแล้วเบอร์9ล่ะ9ก็มี1และ2 2ตัวเหมือนกันเนาะทั้ง2เลขนี้มีค่าซ้ำกัน2ครั้งใช่ไหมเหมือนกันเท่ากันก็ตอบ 5และ9ไปเลยนะครับโอเคและสุดท้ายล่ะมีอีกอันหนึ่งตัวอย่าง อันนี้ถือว่า no mode ครับไม่มีโหมดเพราะอะไรเพราะไม่มีตัวไหนซ้ำกันเลยสักตัวเดียวก็ตอบว่าไม่มีนะครับก็คือไม่มีดังนั้นครับโหมด ฟังดูง่ายสุดเนาะคือการหาค่าที่มันซ้ำที่สุด ตัวไหนซ้ำที่สุดก็ตอบมาเลยเนาะแต่ว่าต้องควรระวังที่ว่าการหาโหมดนั้นมี3แบบเนาะ1ไม่มีโหมดเลย2โหมดมีค่าเดียว3โหมดมีหลายๆค่าก็ได้เหมือนกันนะครับ ในเมื่อมันง่ายขนาดนี้ลองมาดูกันเลยนะครับ practice ของพี่นะครับมีอยู่3ข้อเหมือนเดิมเนาะจงหาโหมดของตัวเลขดังต่อไปนี้นะครับ โอเคเห็นไหมฟังแล้วว่าโหมดมันไม่ยากนะครับเดี๋ยวลองไปดูไปพร้อมๆกันนะครับโอเคซึ่งเดี๋ยวพี่จะลองให้เวลานักเรียนนะครับน้องๆนะครับคนละ2นาทีนะครับในการดูว่าโหมดแต่ละตัวโหมดของแต่ละชุดข้อมูลเนี่ยมันจะมีค่าอะไรบ้างนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ หากันได้ไหมค่าโหมดของทั้ง 3 ข้อมูลของเราเนาะอ่ะมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 ดูซิโหมดได้เท่าไหร่นะ เราได้เท่าไหร่เหมือนกับพี่ไหมคำตอบพี่ก็คือ 6 6ไหม6เหมือนกันไหมเพราะว่า 6 มันมีซ้ำกัน 3 ครั้งเห็นไหมครับ ค่าอื่นน่ะมีซ้ำกันเหมือนกันแหละแต่ว่าไม่เท่ากับเลข6นะฮะเลข6ของเราซ้ำกันทั้ง 3 ตัวนะครับเลยตอบ 6 ข้อที่ 2 ตอบว่าอะไรเอ่ย28 เพราะว่า 28 นั้นมันซ้ำกัน 2 ครั้งเนาะโอเค ค่าอื่นมันไม่มีตัวไหนซ้ำเลย ตัวที่ 3 ครับ ค่าที่ 3ชุดที่ 3 เป็นไง 1 และ 4 เพราะอะไร เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า 1 มันซ้ำกัน 2 ตัว 4 ก็ซ้ำกัน 2 ตัวครับ มันซ้ำด้วยจำนวนที่เท่ากัน ก็ต้องตอบ 2 ค่านะครับอย่าตอบว่าไม่มีโหมดนะ ความว่าไม่มีโหมดจะใช้ก็ต่อเมื่อไม่มีเลขใดซ้ำกันเลยแม้แต่ค่าเดียวนะครับ โอเค เรามาถึงตัวสุดท้ายแล้ว เห็นไหมว่ามันไม่ยากเลย ตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะเรียกมันว่า range ครับ range ก็คือระยะนั่นเองครับ ระยะของข้อมูลว่ามีความกว้างขนาดไหนเนาะ และความกว้างจะหาจากอะไรนะครับ ก็คือหาจากค่า maximum ลบกับ minimum ครับ เอามาลบกันนะครับ ลบกัน มันเขียนว่า difference เนาะ between maximum and minimum value ก็คือเอามาลบกันเฉยๆเลย เอาค่าข้อมูลที่เยอะที่สุด ลบกับค่าที่น้อยที่สุด แค่นั้นเองนะครับ เช่นอะไรอ่ะข้อ ex นี่ครับ จงหา range ของข้อมูลชุดนี้เนาะอ่ะมี range ให้มาปุ๊บ ดูก่อน ค่าไหน maximum ค่าไหน minimum นะครับ ดูซิ ค่า maximum ก็คือค่า 108 ครับ 108 เนาะนี่คือ max เนาะเขียนไว้ก่อน บางคนก็ทดก็ได้ครับ บางคนท่องในใจ โอเค ได้ไม่มีปัญหา แล้ว minimum ล่ะ minimum คือค่า 12 ไงล่ะ minimum น้อยสุดแล้วเนาะ 108ลบ12 ครับ ลบกันเลยตรงๆได้ 96 จบครับ นี่คือได้ค่าของ range เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมไม่ยากเลยฟังแล้วดูเหมือนยากเนาะ range อะไรคำอะไรก็ไม่รู้เนาะคณิตศาสตร์ด้วย เออ ไม่เห็นยากเลยนะครับ โอเค เรามาลองดูกันหน่อยนะครับว่า practice ของเราเรื่องของการหา range ของข้อมูลทั้ง 3 ชุดนี้ว่าจะหาได้ค่าอะไรบ้างนะครับ หาค่า range เนาะเห็นไหมว่ามันไม่ยากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวให้เวลา 2 นาทีเหมือนเดิมนะครับ แล้วมาดูกันว่าคำตอบของเรากับคำตอบของพี่จะเหมือนกันไหมนะครับ โอเค ลองดูกันเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ หากันเจอไหม range ของทั้ง 3 ชุดข้อมูลของเรานะครับทวนนิดนึงเนาะ range ก็คือการเอาค่า maximum ลบกับ minimum ใช่ไหมครับ ดูกันซิข้อที่ 1 ได้เท่าไหร่ครับ ได้เหมือนกันไหม 74 ไหม ค่า maximum ของเราก็คือ 91 ใช่ไหมนี่คือ max เนาะ minimum ของเราค่าต่ำสุดก็คือ 17 ใช่ไหมก็เอามาลบกันตรงๆไปเลย ก็ได้เป็น 74 นะครับ ไม่เห็นยากเลยนะครับ ข้อที่ 2ค่า max อยู่ตรงไหน max คือ 156 นะครับ minimum คือ 100 เอามาลบกันเลยครับ ได้ 56 นี่คือ range ของข้อที่ 2 นะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ค่า max คือ 78 และค่า min คือ 12 ก็ลบกันตามปกติครับ ได้ 66 นะครับเป็นไงครับ ได้เหมือนกับพี่ไหมครบทุกข้อไหมนะครับ นี่แหละครับ ก็คือ mathematics ทั้ง 4 รูปแบบของเรานะครับ mathematics ทั้ง 4 รูปแบบของเรานะครับ ทีนี้นะครับ จะเรียนกันไปเมื่อกี้เนาะว่าเป็นมี mean มี median มี mode และมี range มีทั้ง 4 ตัวใช่ไหม ทีนี้ครับในข้อสอบ GED Science ของเราเนาะ การสอบของเราเนี่ยจะมีการถามคำถามสิ่งเหล่านี้แหละครับ ถามตรงๆเลย เอาจริงๆ ถามตรงๆเลยครับ จงหาค่า mean จงหาค่า median จงหา mode จงหา range ของอะไรบางอย่าง ซึ่งตรงนี้นะครับ ในรูปแบบที่เขาจะให้มาเนี่ย มันจะมาในรูปแบบของตาราง เป็นกราฟบ้าง เป็นข้อมูลบรรยาย เป็น passage บ้างนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามสุดท้าย ถ้าเขาให้หา mean median mode และ range อะสุดท้ายมันก็กลับเข้าสู่คอนเซปต์เดิมของเราเนาะทวนนิดนึง mean หายังไงครับ หาจากการเอาข้อมูลมาบวกกันใช่ไหม แล้วหารด้วยจำนวนชุดข้อมูล 2 mode mode ก่อนแล้วกันเนาะ mode หายังไงจำนวนที่ซ้ำที่สุด median หายังไงครับ หาค่ากึ่งกลางที่สุดเนาะ ถ้าตรงกลางมี 2 ค่าทำไง บวกกันหาร 2 และสุดท้ายก็คือ range ครับ ก็คือการเอาค่า maximum มาลบกับ minimum นั่นเองเนาะโอเคครับ นี่ก็คือบทเรียนทั้งหมดที่เราจะเรียนกันใน chapter 1 นะครับ ที่เราได้เรียนกันไปเนาะ chapter 1 ทีนี้ก่อนจะจบใน chapter 1 เนาะ เรามา recheck กันนิดนึงว่าเมื่อกี้ที่ผ่านมาเนี่ย โอ้ เกือบเกือบชั่วโมงเนี่ยเรียนอะไรกันไปบ้างนะครับ โอเค ดูกันซิ อันแรกนะครับ step in scientific method นะครับอ่ะ step in scientific method จำได้ไหม มีกี่ขั้น 6 ขั้นนะครับ มีอะไรบ้าง observation question มีอะไรอีก อันที่ 3 ก็คือ hypothesis ตัวที่ 4 experiment ตัวที่ 5 result และตัวที่ 6 คือ conclusion นะครับ ถัดมา element in an experiment เนาะจำได้ไหม control sample variable ทั้ง 3 ตัว variable 3 ตัวมีอะไรบ้าง ก็คือมี independent dependent และ control variable สุดท้ายก็จบลงที่ reliability ใช่ไหม โอเค ทีนี้ถัดมาก็คือ mathematics เนาะก็คือที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้เลยนะครับ ตัวแรกก็คือ mean and average เนาะเอาค่ามาบวกกันให้หมดหารด้วยจำนวนข้อมูลนะครับ อันที่ 2 ก็คือ median หาค่ากลาง ก็เรียงข้อมูลก่อน แล้วก็เลือกค่าตรงกลาง มีข้อมูล 2 ค่าอยู่ตรงกลาง เอามาบวกกันหาร2นะครับ อันที่ 3 ก็คือ mode mode ก็คือเอาค่าที่ซ้ำเยอะที่สุดมาตอบนั่นแหละ ถ้าซ้ำกันเหมือนกันมากกว่า 2 ตัวทำไง ก็ตอบทั้งคู่นะครับ มี3ซ้ำกัน 3 ตัวเท่ากันก็ตอบ 3 ค่านะครับ ถ้าไม่มีโหมดก็คือไม่มีตัวไหนซ้ำกันเลย และสุดท้ายก็คือ range ครับ เอาค่า maximum ลบกับ minimum ก็หาค่า range ได้แล้วนะครับ นี่ก็คือบทเรียนของเรานะครับ ที่เราได้เรียนกันไปเนาะใน chapter 1 ครับ เป็นเรื่องของ scientific method นะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับ เห็นไหมว่าการเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเราเหมือนกันเนาะ บางครั้งค่า mathematics ที่เราใช้กันที่เราเรียนกันไปเนี่ย บางคนอาจจะเอาไปใช้ในชีวิตโดยไม่รู้ตัวก็ได้เนาะ บางคนหาค่าเฉลี่ยของการเกิดอะไรบางอย่าง เหตุการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้เหมือนกันเนาะ โอเค ในบทถัดไปนะครับ บทที่2บอกล่วงหน้าเลย spoil ก่อนเลยนะครับ บทที่2นะครับ chapter 2 ครั้งหน้าเราเรียนกันเรื่องอะไรเนาะ เราจะเริ่มเรียนกันเรื่องของ cell and theory of life นะครับ เป็นเรื่องของเซลล์ จะดูว่ามันมีลักษณะอย่างไร มีฟังก์ชันอะไรที่เราควรจะทราบบ้างนะครับ โอเค วันนี้นะครับนักเรียนทุกคนที่สามารถทำแบบทดสอบนะครับ ไม่ว่าจะถูกหรือจะผิดอะไรก็ตาม ที่ถือว่านักเรียนทุกคนได้มีการฝึกทักษะฝึก skill มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราหมั่นฝึกฝนต่อไป GED Science นั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันในบทถัดไปนะครับ Life Science Chapter 2 นะครับ โอเค งั้นวันนี้ก็บ๊ายบายนะ สวัสดีครับ